ตากข้าว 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 อันนี้หนองหานบ่นี่ แม่นบ่ครับ บ่แม่นครับ อันนี้บ่แม่น ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง หนองสะปา หนองหาน เว้ย เออ แม่นหนองหาน อันนี้ก็หนองหาน <laughs> บ่แม่นหนองสะ บ่แม่นหนองหาน หนองสะปาครับ เมื่อกี้ บ้านหนองสะปา อำเภอหนองหาน แม่นหนองหานบ่ บ่แม่นหนองหานครับ ตากข้าวครับ ตากข้าว ตากข้าว ฝนก็ทำท่าสิตกบ่เซาเลย ฝนก็ได้เบิ่งเนี่ย มื้อเช้าแล้วมันแดดสิไหม้หัว ร้านตู้เต่าอยู่ไสน้อ บ้านโพนงามบ่นี่ บ้านโพนงามบ่วะ ร้านเต่ายังขายอยู่บ่ คิวครับ แม่นครับ คิว มันต้องคิวอยู่แล้วเนาะ รถเบรก คิวเบรกครับ บ่ได้คิวคลัตช์ คิวเบรก ตากข้าวครับ โอ้ วิถีบ้านเฮา โอ้ บ่แม่น <laughs> เห็นกำแพงสีนั่นว่ามันเป็นตากข้าว ไปสมัครกันเลยครับ สมัครอิหยังก็ให้มันเสียเงินรายเดือน ให้มันเก็บข้อมูลให้ สมัครเอา เสีย PayPal เดือนละเท่าใดวะ ยังจำบ่ได้เลย แต่ว่าหักรายเดือนครับ เลยมอเตอร์ อำเภอหนองหานครับ วันนี้ไปเล่นอำเภอพังโคน งานงิ้วพังโคนครับ เมื่อคืนแม่นเพชรลำเพลิน เพิ่นว่าคนน้อย สงสัยไปหาเบิ่งเสี่ยวิวครับ หมอลำใหญ่ หมอลำดี บอกเลย เดี๋ยวข้อยนี่บ่ไหวนำเพิ่น ดีอีหลี แต่ว่าข้อยบ่ไหว เมื่อย สุขภาพบ่ค่อยดี ผ่า ก็เลยปวดหลัง บัดนี้มันยืดโดนผมหลังล้าว อยากได้เงินเพิ่นอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่ไหวครับ แต่ว่าก็มีงานรองรับอยู่นั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ว่าหนี เพราะว่ามีงานรองรับ แต่ว่าเพื่อสุขภาพเจ้าของนำครับ มันบ่ไหว เข้าใจเด้อ โอ้ย ถึงเวลามาซอย คันเพิ่นบ่นั่นก็สิมาคือเก่าล่ะครับ ฮอดไสแล้วเนาะนี่ โรงงานน้ำตาลอำเภอไชยวานครับ แม่นแล้ว โรงน้ำตาลอำเภอไชยวาน ยังอีกไกลครับ อำเภอพังโคน สว่างพังโคน แม่น บ่ไกล บ่ไกล ลงปั๊มครับ บัด โอ้ย ปวดเยี่ยว โอ้ ปวดเชียง วัยรุ่นนอนครับ กำลังแหมครับ ช่วงขาเหล้ากำลังลงครับ เหล้าเตครับ ซุมบางนั้น ซุมบ่กินเหล้าครับ ซุมบ่กินเหล้า
เราสมัยยากเลย
เลิกกินเหล้าตลอดชีวิตว่าซั่น ฮากแอก <laughs> มื้อเช้า เอาปั๊ม ปั๊ม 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 อยู่ไชยวานครับ แอดมินครับ อาจารย์ใหญ่เพิ่นครับ ต้องเต็มครับ คันละพันบ่ คันละพัน จัดไป
คันแดงเห็นไฟเขียวเหยียบปื๊ดไปเลย
<laughs> ออกคลิปแล้วเด้อ หัวหน้า นี่แอดมินเพิ่นนะครับ เบรกล้อแม่ เจ้าเอาติดห้องล้อไปแม่อาจารย์ <laughs> อาจารย์ผู้นี้ละครับ สิถามผู้นี้นำเนี่ยละครับ พวกอยู่จักหน่อย ขอถามเพิ่นครับ เฮ็ดก่อน ไปนำหมอลำซิ่ง เขาก็จะไปรอให้ซิ่งกันล่ะครับ โอเค เดี๋ยวตัวคลิปจักหน่อยพุ่นล่ะ